ผู้เชี่ยวชาญมาถึงทีไม่ต้องห่วง
ไปมึงมึงตัดบ่
เป่าให้มันนี่ก่อน บ่เคยเอาเที่ยวหรอกพี่น้องเอ้ยเฮ้ย
หมอใส่ลม หมอใส่ลมก่อนเอา
โอ้น้ำผมเบิดเลยวะ
ตายแล้วพี่น้องวันหมอใส่ความก่อนละวัน มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับนาซักลอกลั่นชาแนล้โอ้เป็นคนเจ้าเสียวขนาดเลยว่าจันบึงในแม่มันพี่น้องพี่ยังเต็มอยู่พี่ครับพี่หัวหน้ามันอยู่ที่ตรงนี้
ได้ครับ โอ ยเดี๋ยวจะต้องมาแล้ว สวัสดีครับ ลอกลั่น ชาแนล น้าสักพาทัวร์ครับ ไม่ต้องเอียงมากไหมพี่น้องพอดีพ่อเป็นพ่อมิม หางนึงนี่ละอยู่เดี๋ยวอยู่ข้างทางใกล้ๆมาสูงเลย เดี๋ยวนี่ที่นี้ที่เอามิมไปเบิ่งเดี๋ยวผมเคยเอาที่ดอกเดี๋ยวก็มีผู้ชำนาญงานอยู่นี่ลุงแหวงแล้ว ลุงแหวงแล้วที่เป็นผู้เอาแล้วว่า นี่ลุงแหวง ลุงแหวงแล้วนี่จัดการในเบิ่งแล้วมีวิธีอย่าสูบม้วนเดียวแล้วว่าให้หมดลุง
แม่น
อย่าสูบม้วนเดียวจบ ไม่ต้องอย่างมากไหมไปลุย
ใช่ล่ะใช่ใช่ใครอ่ะ
เดี๋ยว
นั่นเราไปบัดนี้ยู่ยู่รถไปบัดนะ โอ้เบี่ยงขันเอาขางนี้ขึ้นได้เว้ยหน้ารถไปพุ่นดีด้วยน่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเอายาสูบม้วนเดียวแล้วว่าน่ะลุงแหวงแล้วว่ายาสูบม้วนเดียวเอาได้แล้วสามีเหมือนฉันเอ้า
มันใกล้ที่เบิดแล้วเบิดแล้วอย่าสูบนะ ใส่ใส่เด็กไฟได้ล่ะหัวเหนียวตัดอ่ะ หรือมึงที่เอาแล้วหัว
เจ้าต้องเอาอ่ะ
ใส่มีดไอ้กันไกลอ่ะ
คลิปนี้แล้วเจ้าอ่ะ
นี่ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอายาสูบไหมเอาเนาะ
นี่ ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นสิเอาแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับผมห้างมิมครับ ผึ้งมิมครับผม นี่ครับเห็นบ่ครับนะ <laughs> ดูตำๆเลยครับเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญ
โอ้ มันมาหลายกิ่งหลาย
เอาลุง
เพิ่นเอาให้เบิ่งครับ
ลุง
แต่อันนี้ตัดอ่ะ
อยู่นี่ละ
แม่มงาตัดอยู่ทั้งพุ่นซะแม่หวย
อย่าสูบม้วนเดียวเอา ไม่ต้องเอียงมากไหมพี่น้อง อย่าสูบม้วนเดียวก็ได้ดอก ผู้เชี่ยวชาญมาถึงทีไม่ต้องห่วง
ไปมึงมึงตัดบ่
เป่าให้มันนี่ก่อน บ่เคยเอาเที่ยวหรอกพี่น้องเอ้ย
ไปตัดหัว
เอาเป่าอีกก้อนเอาเบิดม้วนเนาะ
เนี่ย โอ้ยมาเบิดได้เบิดดอก
เอาเราว่าบ่เหมือนม้วนก็เอาได้ท่านเราดูดสองแค่ท่านเอาพี่น้องเอามานี่หวานลอยหางแล้ว
โอ้ โอ้ยอยากขี่คุยแบบนั้น
เว้ย
หมอใส่ลม หมอใส่ลมก่อนเอา
โอ้น้ำผมเบิดเลยวะ
ตายแล้วพี่น้องวันหมอใส่ความก่อนละวัน
โอ้มันหนีบขาดบ่ดังนี้ โอ้
จะกูไหนไปดูไหนเด้อมาแล้ว
ตัดแล้วครับพี่น้องตัดแล้ว
คอยเป่าอย่าสูบให้ครับ
โอ้นี่บ่ขาด
มันก็เอาบ่ยากหรอกครับพี่น้องมิมมันตัวน้อยเนาะมันบ่คือผึ้งครับ
สวย
ถ้าบ่เชี่ยวชาญดีๆอย่าลอกเลียนแบบเลยครับอันตรายครับผมอันตรายถึงชีวิตนะครับถ้าคนแพ้เนี่ยอันตรายถึงชีวิตนะครับ
เห็นว่านี่มัน เอาบ่ได้แล้วหัวมันดิพังแตกก่อนน่ะ มันบีบงานนี่ออกบ่ได้มั้งน่ะ
มันอยู่
เห็นเละเห็นเละ
โอ้เรียบเบิดวะหัว
นี่นี่อันงานนั่นออกเลยที่มันของขวางนะ
งานเมียงานนี่แหละ
ภารกิจเสี่ยงตายมื้อนี่
งาน
เออได้แล้วครับได้ยินเสียงเออแล้วมาเป็นแล้วเรือ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วพี่น้องมาแล้วครับ
โอ้ขาดแล้วหัว
โอ้ยแม่บินเต็มเลยครับพี่น้องมาเนี่ย ไปแล้วครับถอยก่อนผมถอยก่อน
จับอันหัว
ถอยก่อนครับถอยก่อนบ่ไหวแล้วครับถอยก่อน
หัว
โอ้
โอ้ย
ไปมันบ่เป็นหยังเนาะไป โอ้ยรถพับหินมาค้างเบ้อเหียเบิ้ลเลย
เอา มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับนาซักลอกลั่น Channel โอ้เป็นคนเจ้าเสียวขนาดเลยว่าจันบึงในแม่มันพี่น้องพี่ยังเต็มอยู่พี่ครับพี่หัวน้ำมันอยู่ตรงนี้ครับอู้น้ำนี่เพียบเลยพี่น้องน้ำไหลขนาดเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าถ้าเฮามี ถ้าเฮามีได้เอามีมเอาผึ่งอีกเดี๋ยวสิถ่ายให้ ให้พี่ให้น้องมือเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะนาซัก นาซักลอกลั่น Channel
ครับช่อง เอ ดี เอ็น Channel นะครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
นี่ครับผลงาน
สุดยอดครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย